สวัสดีครับ พบกับผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้จะพามาดูรถบ้านนะครับ ติดแอร์ เอ่อ เก้าพัน Btu นะครับ เป็นของ Mitsubishi เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ อ่า ตัวนี้แอร์ แอร์ยี่ห้ออะไรอะพี่ Star เหรอ อ๋อ นึกว่ามิซู Star นะครับ นี่ เก้าพัน Btu ใช่ไหมพี่ อ่า อันนี้ขนาด เก้าพัน Btu เราปรับไว้ที่ ยี่สิบห้า องศา อินเวอร์เตอร์เนาะ อินเวอร์เตอร์ อันนี้ของ Star นะครับ
ไปไหนไปปีละ
อ่า ใช้ลูกค้าบอกว่าใช้มาเป็นปีแล้ว ตอนนี้ใช้ระบบไฟจากแบตเตอรี่ อันนี้เสียบ ออกมาแล้วก็ ยังไม่ได้ทำสายโผล่มาทางนี้ ใช้แบตเตอรี่ขนาด สามร้อย แอมป์นะครับ อินเวอร์เตอร์ สองพัน วี เอ นะครับ ก็ประมาณ สองพัน วัตต์ peak สี่พัน นะครับ ตัวนี้ เอ่อ กระแสตอนนี้ที่กินต่อเนื่องอยู่ประมาณ แปดสิบ แอมป์ แปดสิบ แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ นะ หรือประมาณ หนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ อันนี้คอยคอยร้อนตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็หันออกไปได้เลย แล้วก็ต่อท่อเข้ามาด้านใน รถคันนี้มันยาวก็สามารถที่จะกั้นเป็น แอร์ตั้งไว้ข้างหลังได้เลย หรือจะมีเครื่องปั่นไฟช่วยก็แล้วแต่นะครับ สามร้อย แอมป์ตรงนี้ใช้ได้ประมาณสัก น่าจะประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราใช้ไปแล้ว ห้าสิบ กว่าแอมป์นะ เหลือ สาม ชั่วโมง สิบสอง นาที ในกรณีที่แอร์ทำงานตลอดนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่แอร์ตัดก็อาจจะใช้ชั่วโมงที่เยอะขึ้นนะครับ คันนี้ใหญ่มากพื้นที่ โอ้ดูเทียบกับรถผม นี่ครับ ใหญ่มาก นะครับ ใช้ เก้าพัน Btu นะครับ แล้วก็ใช้ระบบแบตเตอรี่ สามร้อย แอมป์ ถ้ามีระบบชาร์จโซลาร์เซลล์เราก็สามารถต่อเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะครับ ต่อไว้ข้างบนข้างหลังก็ได้นะครับ โอเคครับ ใครที่สนใจก็สอบถามข้อมูลได้ครับ สเปคตามนี้นะครับ ประมาณ แปดสิบ แอมป์ ต่อชั่วโมง อันนี้เราทดสอบอยู่ที่เวลา บ่ายสามสี่สิบสองไม่มีแดด นี่ครับพระอาทิตย์ไม่มีแดด อึมครึมนิดหน่อยนะครับ ก็ทีแรกนึกว่าเป็นมิซู หน้าตาคล้ายกันเลย Star ลูกค้าบอกถูกกว่าเยอะ ใช้มาปีกว่าแล้ว โอ้ ใช้ได้เลยเย็นแล้วครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ก็ใครสนรถใหญ่ๆสนใจก็แบบนี้เลยครับ จบด้วย แล้วก็ราคาแอร์ไม่แพงนะครับ ราคาแบตเตอรี่แพงกว่าเยอะครับ ก็สนใจสอบถามข้อมูลได้ครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ